สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 278 ประจำเช้า วันพฤหัสนะคะพี่ขาพฤหัสที่ 11 กรกฎาคม 2567 ค่ะเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะเช้านี้ 1 ชุดนะคะพี่ขา 24 รายการเปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ค่ะ ส่งฟรีนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ขามี2เบอร์นะคะพี่ขา add ไลน์เบอร์แรกได้เลยนะคะพี่ขาเบอร์ที่2ก็ add ไลน์ได้นะพี่นะ เป็นติดต่อเบอร์โทรนี้นะคะพี่ขา 0990841561 ค่ะหรือจะเป็น 0925439610 นะคะพี่ขาโทรเบอร์แรกไม่ติดโทรเบอร์ที่2ได้เลยนะคะพี่ขาส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขา โอเคนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปนะคะพี่ๆขาจากน้องรพี1วันมา2รอบนะพี่นะ รอบเช้ารอบเย็นจ้ะพี่จ๋ารอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าจ้ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นฝากพี่ๆติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องรพีด้วยค่ะรายการที่1นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงเป็นเหรียญพระเจ้าตากหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ขาปีพ.ศ. 2518 ค่ะมีตอกโค้ดนะพี่นะ เหรียญพระเจ้าตากปี18หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา300 บาทนะพี่นะ รายการที่2ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆนะคะพี่นะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า300 บาททุกรายการนะพี่นะชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยค่ะ รายการที่2หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลังพระอาจารย์ทิมนะพี่นะ รายการที่3เป็นพระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ พระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา300 บาทเท่านั้นนะคะพี่นะ พระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ รายการที่4เป็นพระผงสุพรรณเก่า รายการที่5เป็นนางพญาค่ะพี่ขาเป็นเนื้อสีดำนะพี่นะ รายการที่6เป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมปลุกเสกค่ะ เหรียญหลวงปู่สิมนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะ เนื้อหาเก่าสวยเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่7เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขา รายการที่8สมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ รายการที่9เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่เพิ่มนะคะพี่ขาวัดกลางบางแก้วนะคะ สมเด็จปกโพหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่10จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะ11นะคะพี่ขาจะเป็นสมเด็จพุทธนางกวักของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา สมเด็จพุทธนางกวักของหลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ12นะคะพี่ขาเป็นนางกวักงาแกะนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมเก่า น้องรพีลืมแจ้งปิดตา หลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่10จะมีเสียงกลิ่งนะคะพี่ขา จะมีกลิ่งนะพี่นะ13ค่ะเป็นชูชกไม้แกะหลวงปู่ทิมค่ะ มียันนะคะพี่ขา300 บาทเท่านั้นค่ะ14นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาพ่อกล่อมวัดโพธาวาสค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นค่ะ15ปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ16ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบมีปิดทองด้านหน้านะคะ17รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนค่ะ18จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ19นะคะพี่ขาเป็นพระนอนเนื้อผงค่ะ พระนอนเนื้อผงนะคะพี่ขา ด้านหลังมีตรายาง เปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ20ค่ะพี่ขาเป็นสิงงาแกะ พร้อมเลี่ยมเก่า21เป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าค่ะ 22เป็นพระผงพิมพ์สามเหลี่ยมค่ะ ด้านหลังตรายางค่ะ23เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโตค่ะพี่ขาพระกิ่งหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทอง มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขา24ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะคะพี่ขา มาพร้อมกล่องนะพี่นะ รูปหล่อสมเด็จโตมาพร้อมกล่อง เขียนว่ารุ่นสามโพนะคะพี่ขา มาพร้อมกล่องนะพี่นะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องรพีค่ะ ลงครบทุก 24 รายการแล้วพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะที่เบอร์โทรนี้ได้เลยจ้ะพี่จ๋า 0990841561 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอเบอร์กัน รูปภาพกันเข้ามานะพี่นะ 0990841561 นะคะพี่ๆขาเบอร์แรกไม่ติดเบอร์ที่2ได้เลยนะคะ 0925439610 ค่ะ 0925439610 นะคะพี่ๆนะโอเคจ้ะพี่จ๋าเช้านี้สวัสดีค่ะ